ภาษาไทยเป็นภาษาที่เป็นภาษาของเรา เราก็คิดว่าการสอนเนี่ยมันจะง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยการสอนภาษาไทยให้เด็กสนุก ให้เด็กประทับใจ เป็นการสอนที่ยากมาก ดังนั้นในฐานะที่เป็นฝ่ายวิชาการ ก็เลยเลือกที่จะอบรมในเรื่องของการพัฒนาการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยก่อน เพราะว่าถ้าเผื่อครูเนี่ยไม่เขียนแผนนะคะ สอนจากประสบการณ์เดิม ถามว่าสอนได้ไหม สอนได้ แต่เด็กจะไปถึงเป้าหมายคุณภาพที่หลักสูตรกำหนดไว้ หรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คิดว่าไปไม่ถึงแน่นอน เพราะครูก็จะสอนไปเรื่อยๆ ตามเนื้อหาตามบทเรียน ผลสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทยนั้นต่ำลงต่ำลงนะคะ นี่คือจุดที่ทำให้เกิดการอบรมในวันนี้ แล้วเราก็รู้ว่าที่มูลนิธิเนี่ยมีอาจารย์ที่มีความรู้นะคะ สามารถที่จะมาชี้แนะเราได้ ซึ่ง มีคุณครูเราเนี่ยหลายๆท่านมากเลย ได้ไปอบรมที่มูลนิธิ แล้วก็ชื่นชมอาจารย์พรทิพย์ นะคะ แข็งขัน เราจึงอยากได้อาจารย์เนี่ยมาช่วยในการพัฒนาการเขียนแผน การจัดการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากมูลนิธิเอาไว้ก็คือเราอยากได้ อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในทุก ทุกกลุ่มสาระนะคะ มาช่วยพัฒนาคุณครูของเรา และนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ แค่แผนการสอนปุ๊บ ควรที่จะมีอาจารย์มาติดตาม ติดตามแผนก็คือมานิเทศการสอนคุณครูของเราว่า อืม จากการที่เขียนแผนไปแล้วเนี่ย สอนไปแล้วเนี่ย เด็กเกิดความสนุก เด็กเกิดความประทับใจจริงไหมนะคะ หลักสูตรนี้สามารถที่จะนำไปใช้ได้ ก็คือ หนึ่ง ครูผู้สอนของเรา รู้แล้วว่าวิธีการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ย เขียนยังไง มีขั้นตอนยังไง ทำยังไงที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดความสนุกในการเรียนรู้ และในฐานะที่เราเป็นฝ่ายวิชาการนะคะ พอฟังอาจารย์ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเราจะตรวจแผนของครูอย่างไร ที่จะทำให้รู้ว่าแผนของคุณครูภาษาไทยนั้นมีคุณภาพค่ะนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ที่ นำเสนอนะคะ ให้ความรู้กับคุณครูของเรา แล้วก็ยังส่งวิทยากรที่มีคุณภาพมาให้กับโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ